เช้าๆวันนี้พามาดูสวน นะครับ อันนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ครับ ก็ เริ่ม หกสอง นะครับ แปลงนี้ก็ หกหก ไก่นะครับ ก็มาหากิน ใบไม้ก็ร่วง หล่นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ก็ เราก็มีระบบน้ำลดบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมาก นะครับ ก็ค่อยๆ ดูแลกันไปนะครับ ต้น ต้นไหนเล็ก ต้นไหนใหญ่ ก็ ใกล้ที่จะมาเป็นป่าแบบ สมบูรณ์แบบละ นะครับ ก็รอแค่ ให้รอต้นไม้โตนะครับ บรรยากาศตอนเช้า นะครับ อากาศดีนะครับ อันนี้โซน โซนแรกนะครับ ที่ ที่เราปลูกไปปี หกสอง เดี๋ยวจะพาไปดู ปลูกแปลงที่สอง คือปี หกสาม นะครับ